สวัสดีครับพี่น้อง มีพี่น้องทักเข้ามาถามว่าการเฮ็ดคลิปเนี่ย เฮาสิแต่งภาพเนี่ยมันเฮ็ดจั่งใด มื้อนี้ผมก็เลยมาเฮ็ดคลิปสอนนะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากแต่งภาพให้มันสวยหรือใส่ข้อความให้มันสะดุดตาเนาะพี่น้องเนาะ วิธีเฮ็ดมันก็บ่ยากนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาไปเฮ็ดครับ ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง ก่อนอื่นเฮาก็มาที่แอปครับ CapCut นี่เห็นว่า CapCut พี่น้องอยู่ข้างล่างสุดสีขาวๆนะครับ แล้วกดเข้าไปครับพี่น้อง กดเข้าไป ถ้าแป๊บหนึ่งครับ ข้ามโฆษณาไปเลยครับ ข้ามโฆษณามาตาเนี่ยมันสิว่าโปรเจกต์ใหม่เนี่ยเฮากดเข้าไปโปรเจกต์ใหม่อันสีฟ้าๆนะครับสีฟ้าๆใหญ่กดเข้าไปครับ กดเข้าไปบรรทัดนี่เฮาก็หารูปเฮาว่าเฮาสิแต่งรูปใด เดี๋ยวผมสิแต่งรูปต้นไม้นะครับ อันที่สองนี่นะครับ ปึ๊บ เพิ่ม กดเพิ่มข้างล่างสุดเห็นบ่ครับพี่น้อง ปึ๊บ เห็นบ่ นี่รูปเฮาเป็นจั่งซี้เห็นบ่ครับ บรรทัดนี้ผมสิแต่งให้มันสวย เฮาก็แต่งสวยตามใจเฮาเลย ปึ๊บ เฮาก็เลื่อนมานี่ เลื่อนมาฟิลเตอร์ เห็นบ่ฟิลเตอร์ อันรูปกลมๆสามอันพาดกันนี่ครับพี่น้อง ปึ๊บ แล้วเราก็เลื่อนบัดนี้ เลื่อนมามันเป็นธรรมชาติบ่ครับ เราก็มาหาธรรมชาติ เห็นบ่ธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติ ปึ๊บ เราก็เลื่อนเถอะ เลื่อน เราสิปรับสีให้มันสวย เราสิปรับแบบใดก็ได้ครับ นี่ตัวนี้ก็ปรับมันก็ได้ นี่ ปรับไป ตัวใดมันสวย พี่น้องว่าตัวใดสวย พี่น้องก็เอาตัวนั้นน่ะ เห็นบ่ สวยบ่ ปึ๊บ สวยบ่พอ เราก็ ถ้าสมมุติว่าตัวนี้สวยบ่พอ เราสิเพิ่มแสงก็ได้เด้พี่น้อง นี่เรามากดนี่ กดวางนี่ แล้วเราก็มา ปึ๊บ ปรับแก้ นี่เราสิเพิ่มแสง การอินตัวอิหยังได้เบิด นี่ เบิ่งผมสิเพิ่มแสงให้เบิ่ง ปึ๊บ เห็นบ่ เห็นบ่ เราปรับได้ มันก็สวยขึ้นเด้พี่น้อง เห็นบ่ สวยขึ้น อ่ะ ลองกดเล่นเบิ่ง สวยบ่ครับ เห็นบ่ มันก็สวยกว่าเก่าพี่น้อง แค่นี้ง่ายๆครับพี่น้อง ในการปรับสี ปรับแสง ปึ๊บ ต่อไป เราสิลบคำว่า CapCut ออกแม่นบ่ ถ้ายามเราสิลงคลิปเราลบออก ปึ๊บ เรากด กดไปทาง ทางท้ายนะครับ บทท้ายนี่เรากดวางนี่ เราก็ลบออกเลย ปึ๊บ บ่ยาก อันตานี้เราสิใส่ตัวหนังสือ เราก็มาที่ข้อความ เพิ่ม เราใส่ตัวหนังสือ เราสิพิมพ์คำว่าหยังก็ได้ แล้วแต่เรา เดี๋ยวผมสิพิมพ์คำว่า ดอกไม้สวยๆ ดอกไม้ สวยๆ บัดตานี้เราสิมาแต่งตัวหนังสือบัดนี้ แต่งตัวหนังสือเราสิแต่งจั่งใดเข้ามาที่สไตล์เห็นบ่เห็นสไตล์บ่พี่น้องกดมาที่สไตล์สไตล์เราสิเลือกแบบใดสิเลือกตัวหนังสือแบบใดสีอิหยังได้เบิดนี่เอาแบบใดก็ได้แบบนี้ก็ได้เราสิเฮ็ดแบบเป็นขอบแบบตัวหนังสือมีกรอบนำก็ได้นี่ปึ๊บแบบนี้ก็ได้ เปลี่ยนสีตัวหนังสือก็ได้นี่เปลี่ยนสีนี่ถ้าเปลี่ยนสีกรอบมันเราก็มาที่มาที่ไอ้นี่ แคนวานนี่เห็นบ่แคนวานปรับสีก็ได้เห็นบ่นะนะปรับได้เบิดพี่น้องถ้าเฮ็ดแล้วปุ๊บเราเอาสีนี่เห็นบ่เราก็กดตกลงหม้องขีดตกลงเห็นบ่บัดตานี้บ่พอพี่น้องเข้าไปที่สไตล์อีก อยากให้ตัวหนังสือมันแล่นเราไปที่นี่แอแอมิแอนิเมชันเห็นบ่แอนิเมชันเห็นบ่พี่น้องปึ๊บเห็นบ่แอนิเมชันมันจะมีของฟรีนะครับคำว่า Pro นี่คือเสียเงินเลยพี่น้องมันเป็นรายเดือน แต่มันมีของฟรีอยู่เราก็ใส่ของฟรีก็ได้เห็นบ่ที่ผมเฮ็ดดูๆก็คือตัวนี้นี่เห็นบ่ตึ๊ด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 จั่งซี้เฮ็ดแล้วปุ๊บเราก็มาวางวางใส่นี่ก็ได้เราก็กดตกลง แต่ว่าตัวนี้เราต้องปรับให้มันอันนี้เด้อพี่น้องปรับ คือเส้นนี่คือเราอยากปรับให้มัน คืออยากให้มันสว่างตอนใดอยากปรับตอนใดก็ได้นะพี่น้องคือปรับเข้าให้มันส่ำนี้ก็ได้ส่ำนี้แต่ว่าตัวนี้มันสิคือเป็นธรรมชาตินะแต่ตัวนี้คือเราปรับแล้วเข้าใจบ่ครับพี่น้องถ้าแม่นเราสิเอาจั่งซี้ปึ๊บเราก็เลื่อนเลื่อนมาเดะเลื่อนมาให้มันสุดเนี่ยเลื่อนมาแล้วล่ะส่ำนี้แล้วล่ะปุ๊บเราก็มากดเซฟข้างบนสุดเด้อพี่น้องข้างบนสุดบ่แม่นรูปตัวลูกศรนะครับ นี่กดเซฟแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ